สบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องเด้อสบายดีบรรยากาศ ทุ่งนาพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ เป็น คลิปที่บ่ได้ ไปถ่ายเสาแก้วแล้วเนาะ เพราะว่ามี ปัญหาน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามแลงมาแต่ หน้าเกี่ยวเขาพูดและหน้าก็อยู่พุ่น ทางนี้บ่ทันสุกพี่น้องเพราะว่าดำ ดำหลังนะเบื้อง เมื่อยบ่ มา
โอ้คนสูงเลยเนาะ
อืมเมื่อยบ่ หรือบ่เมื่อยมื้อนี้
ไหนอยู่
ไปมีมักซิดากินบ่ เก็บบ่ อยากกิน บ่ขี้คร้านไปเบาหยอก
เราจะเอาดิ
เป็นคลิปแบบนี้เบื้องนี่สุกเลยเด้อทุกคนนี่ เม็ดงามเนาะ เหลือง คล้ายๆคือกับอันนั้นหมดแหละ ทองคำ
ก็เงินคำเลยเงินมัน
อืมเงินคำเลยพี่น้องนี่แหละ
เงินทุกเงิน
ขาย ขายได้ทั้งเงินทั้งคำมีแนวอันนี้จะเอาให้เบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายนี่เบิ่งอุ้ย ห่วงเขาพี่ ถาดพี่น้อง เป็นถาดแต่ด้นนะเนาะแต่บ่เลยว่าท่านเกิด ถาดเก่าแก่บ่ฮู้ว่าถาดหยัง นั่นจะเป็น ถาดสมัยตะกี้แต่ก่อนพุ่นแหละ ทักทาย เอฟ ซี เด้อ เข้ามาติดตามรับชมทางนี้ส่วนหลายเขาจะตัดเอาเลยพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวนี่เด้ เป็นแท้ตัดกับใส่จักตัดหญ้าแหละแล้วก็มา ใส่กระตาตัด เฮ็ดแบบนี้มันจะไวกว่านะ ไวแบบว่า ง่าย ก็ไว ประหยัด แห้ง ถ้าเกี่ยวนี่ ใส่หลายคนพุ่นน่ะ มาเลยก็มาแต่ ตัดเขา ไม่หลาย สบายดีเด้อ เมื่อทุกคนทำแล้ว เฮ้ยแนมกล้องเนี่ย ก็ขอบใจ สี่ทุกคนเด้อ ที่เข้ามา ตามเนาะ ตอนนี้ก็ ฮอด เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นผู้ติดตามพี่น้องหรือว่าเจ็ดหมื่น subscribe subscribe นะ จะถึงจะบอกแล้วว่าไปเลยโอ้เขานั้นงามเนาะ
ห้องห้องไปที่เขา
เขานั้นงามทุกคนเบิ่งไงเบิ่งงามพี่น้อง งามหลาย เนี่ย ยังมาแต่ไฮ่แต่นา เป็นคลิปแบบ เบิ่งแบบเพลินๆเด้อ ถ้าบ่มักก็ เลื่อนผ่านทุกคน บังคับเนาะ คือว่าได้มี เอฟ ซี เพิ่น ทางฝั่งไทยแหละ ผมก็เคยย้ำหลายๆเทื่อ ด่า เว้าด่าเว้าหาย กำลังเดินทางเมื่อผลนาตูเบิด มี เอฟ ซี เพิ่นว่า นั่นนี่แนวนั้นเนาะทุกคนเรื่อง เรื่องสาวแก้วเพิ่นกะไปหาเองเด้อทุกคนเบาเลย บ่ได้ไปหาอะไรไปหาเพิ่นเองผมถ่ายคลิปแล้วเพิ่นอยู่ที่ เมือง ท่าแตงเนาะบ้านน้องกันผมบ่ได้อยู่ บ้านน้องกันแล้ว มาเฮ็ดคลิปอยู่พี่ ทางใดเว้ยลืม ทางจำปาสักเนาะบ่ได้อยู่บ้านนะเด้อถ้า เอฟ ซี อยากไปลินไปหาเพิ่นกะ พุ่นแหละเบิ่งอยู่ในคลิปเมืองท่าแตงบ้านน้องกันเนาะจับ จี พี เอส เอาพี่น้องเพื่อนเพิ่นก็สิอยู่หน้า หน้าอันนั้นนะหน้าโรงเรียนเนาะ แต่ว่า เพิ่นสิมีครูมีคนล้มแล้ว หรือยังก็ยังบ่ฮู้เด้อทุกคน โอ้ เงียบดี
บรรยากาศน่าอยู่มากเลย
ฟังเสียงนกเสียงหนู เป็นสิวแน่ทุกคนนี่ อกหัก ผู้สาวถิ่ม ตัดเข่ามื้อนี้กับในน้องๆซอย
ที่เขานี่คิดแก่เลย
เมื่อย เมื่อยหลาย จนว่าบ่อยากมีแห้งปากพุ่นแหละ ฮู้ เจ้าบ่ไปหาผู้สาวบ่มื้อแลง บ่ได้ไปหาผู้สาวบ่
โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเนาะ เมื่อยเลยบ่ไป ให้ผู้สาวนวดให้ติ
โอ้ยนวดก็บ่แข็ง
หึ
นวดนวดก็บ่เอาล่ะ
บ่เมื่อยเนาะ บ่ไหว
จะทำมันนี่
พักผ่อนนอนพี่น้อง ฮู้ว่าสิได้กลับจากมื้อเนาะมื้อใดกลับก็ สิบอกทุกคนใหม่เด้อ เอฟ ซี เพิ่นแชทมาหาหลายบ่เลยเพิ่นว่าสาวแก้วปิดใจแล้วบ่ หรือจังใด บ่ฮู้เด้อ บ่ฮู้ว่าปิดหรือเปิด ก็บ่จักเนาะ เพราะว่ามันคนละคน
งามเขาไง
บ่แม่นโตผม โตเขา บางทีเขาถ่ายคลิปกับเฮาเขาว่าโสด ซีซั่น เฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเรื่องเป็นแม่ห่างเป็นแม่ห่างแท้พี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โสดแต่ว่า นอกจากนั้นเพิ่นเขาก็ ร่วมจะได้เฮาก็บ่ฮู้จักดอก นะบ่ได้ติดตามตลอด โอ้บรรยากาศ เสียดายเบาเหล่บ่ได้ ถือโดรนมาบินพี่น้อง บ่ได้ถือโดรนมาบิน ถ่ายภาพบรรยากาศเขาสุก พูน น้องอ่อนยางก่อนแหละยูทูบเบอร์ดังเพิ่น ทุกคนน่าจะได้ติดตามสองเนาะ พวกเราสองคน เพิ่นบ่อยากเว้านำ เอฟ ซี เด้อเพิ่นเผายางเนาะ อืม เพิ่นย้านติดลิขสิทธิ์ เพราะเพิ่นเป็นคนดังเนาะบ่ให้เว้าเหล่บ่บ่อยากเข้ากล้องเว้าเหล่ นี่ทุกคนกระท่อม เดือนออกแล้วอีเกิ้งพุ่น แม่นบ่อีเกิ้งบ่ฮัม อีเกิ้งเดือนดาว ทุกคนสมมติว่า ถ้าทุกคนมีเทียงแบบนี้แล้วก็ หน้าแบบนี้นะ มีผู้สาวสักคนหนึ่ง มาอยู่นำนอนอ้าพี่น้อง บรรยากาศคักหลาย ทางนี้จะเป็นเดือน ไปเบาไล่เลยพี่น้อง เดี๋ยวอะไรย่างกลับย่างกลับ นี่เขาจะหากิน แต่ว่าน้ำบกแล้วพี่น้องเห็นบ่ มาถูกละ ตรง ต้อนนะเขาจะเอิ้นต้อนตรง ทาตียันผีเด้ เรื่องสาวแก้วก็ให้คำตอบบ่ได้เด้อ ทุกคน ให้คำตอบบ่ได้ว่าเป็นจังได พุ่น เอฟ ซี ก็ถามมาโอ้หลาย ผมให้คำตอบบ่ได้ หมู่ใช้คำตอบจังใด นะ คลิปเอ้ยแก้วยังอีกประมาณ <coughs> ประมาณยังอีกสองคลิปเนาะ อีกสองคลิป ที่โบเล่สิได้ลงซ้ำๆซ้ำๆให้มันเบิด แล้วก็จะบ่มีคลิปเพิ่นเลย เดี๋ยวมีหยังเบาเล่สิมาบอกตำลังเนาะว่าย้อนหยังเบาเล่จังบ่ไปหา โอเคทุกคนเนาะ เดี๋ยว เบาเล่ว่างก่อน สิ ไปเฮ็ดคลิปอีกครั้ง นำเอื้อยเพิ่น บาดเบาเล่กับบ้านพุ่นแหละ เฮ็ดคลิปว่าเป็นหยังเพิ่นจังบ่ให้ถ่ายคลิปอีกย้อนหยัง อ่ะ หรือว่าเพิ่นมีผู้บ่าวบ่หรือว่าจังไดเนาะ ได้ยินมื้อนั้นเพิ่นว่าบ่อยากให้เบาเล่ถ่ายก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายแล้วเพิ่นว่า หรือว่า เป็นจังไดแท้หรือว่าเป็นนำครอบครัวบ่หรือว่า มีเวลาเฮ็ดเนาะก็ ตามรับชมพุ่นแหละ เมื่อใดเมื่อถ้าแต่งสิไปเฮ็ดคลิป บอก เอฟ ซี เนาะ ติดตามทุกคน
นี่นะ
ตะเวนก็ตกแหละฮ้อนหลายอยู่นี่โอ้ย
ว่าบ้านที่
โอ้ย เข้าเมืองนี่สุกเรื่อง
ไอ้สุดหน่อยกระแต มาขนาด เฮ้ย แม่นแล้ว
ว้าวแต่เรื่องผู้สาวเลย
เรื่องเจ้ามึง
สองคนเนี่ย มักบ่ผู้สาวทางฝั่งไทย มักบ่ผู้สาวฝั่งไทย
มีมีก็มาเจ้
หาพี่นามาติ
โอ้ยนะ
อันนะเบาเล่มี เอฟ ซี เด้อ มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแต่ว่าเป็นผู้หญิงเนาะ นี่ถ้าสนใจบ่าวโสด สองคนเนี่ยมีแต่พวกคล้ายๆคือกับเขมรดำ
โอ้
<laughs> ว่าภาษาเขมรมั้ย
เพียงตลอดโอ้ย
<laughs> นั่นโอ้ยอันนี้บ่นั่นเด้
ยังมากระลุย
อันนี้ผู้นั้นได้ย่างก่อนเด้
ยังตัวโปย
<laughs> โอ้ย่างตัวโป้ยผู้นั้น เอาบัดเบาเล่เด้
ยังอยู่สวย
พระเมียงโป้ย อ่าพี่น้องนี่บรรยากาศเด้อ ก็ขอบใจทุกคนเด้อเพื่อนพี่น้องที่เขาตาม เขาเขาตาม <laughs> เมื่อยพี่น้องเนาะว่าพิษๆถือๆกันแหละเมื่อยเขาตามเขาติดตามเนาะ ติดตามเบาเล่มาตลอดเด้อพี่น้อง พุ่นแหละจากศูนย์ จากศูนย์ subscribe ฮอด เจ็ดหมื่น อ่า ขอบใจทุกคนหลายๆ นี่ก็ มาอยู่ทางนี่ เกี่ยวข้าวอยู่บ้าน สะออนเพิ่นนะ เสื้อกับบริไซทุกคนฮ้อน ถ้าบริลงคลิปนี่ แสดงว่า ถ้าลงแล้วก็ลบออกแสดงว่าติดเหลืองเพราะว่า อันนี้นะ นี่เป็นคลิปแบบ ลมเรื่องให้ เอฟ ซี ฟังนะ เรื่องสาวแก้วนี้ที่เป็นกระแสเป็นขวัญใจบ่าวไทย สมมติว่าแบบนี้ทุกคน สมมติว่า เบาเล่อยู่นี่ประมาณ สองทิศเกี่ยวเขาแล้วเบาเล่ เมื่อบ้านบ้านเบาเล่เองนะมาหามาหา มาหาไอ้แก้วแล้ว สมมติว่าถ้าไอ้แก้ว เพิ่นมีผู้บ่าวมีแฟนอันนี้ก็ บ่จักสิว่าเด้อเพราะว่ามันก็ เฮาก็บ่ฮู้เนาะคนเฮา ไผสิอยากโสดตลอดแม่นบ่ ไผสิไปถ่าแต่เจ้าผู้เดียวเจ้าผู้เดียว ไผมามีโอกาสก็ ผู้นั้นได้เนาะ อันนี้เว้าตรงๆเลยทุกคน
เปิดไปนะ
ถ้าว่าเพิ่นมีผู้บ่าวก็สิมาบอกใหม่เด้อ
มือจอก
เพิ่นมีผู้บ่าวก็สิมาอัปเดตบอกใหม่เนาะแต่ว่า จังไดก็สิบอกใหม่เนาะ น้องออนเพิ่นย่างไวอีหลี สบายดี เอฟ ซี นี่ติ อ่ะแล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิคิดเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อทุกคน คำเลย สบายดีฝากติดตามช่องเบาเล่คือเก่า
อู้ห้ามไม่ดี